สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ กลับมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ฝากพี่น้องซอยเบิงคลิปวิดีโอในเด้อค่ะ ติดตามแล้วซอยเบิงเป็นแห่งใจนำเนาะค่ะเนาะ มื้อที่บ่ได้ตามอีหลาอุ๋งอิ๋งบ่ได้ตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปถ่ายคลิปพี่น้องคะนั่งเบิงช่องผู้นั้นผู้นี้คือว่านั่นละนะคะ แต่ว่าอยากจะเชิญชวนพี่น้องมื้อแลงนี้กลับไปเป็นกำลังใจให้อีหลาอุ๋งอิ๋ง ไปเป็นกำลังใจให้ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่ที่ตลาดรวยทรัพย์พี่น้องคะหลังเคหะบางพลีสมุทรปราการเด้อพี่น้องเด้อไปม่วนซื่นนำกัน ไปม่วนซื่นนำเพิ่นได้หลายแล้วกันนะคะ ไปตุ่มไปโฮมให้อายะคือว่าเนาะสำหรับคนเบิ่งนี่ ที่ตลาดรวยทรัพย์ หลังเคหะบางพลีสมุทรปราการนะคะ พี่น้องคะส่วนสาวน้ำยืนนี่เบิ่งคลิปผู้นั้นผู้นี้กับพอดีไปเบิ่งอยู่ในช่องของบ่าวโทนนั่นละทองพูนแบ่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งนั่นละพี่น้องคลอยหลังหลังจากอ่าทองพูนจากไปเนาะทองพูนเสียชีวิตไป ทองท่านก็เป็นเงาเงาบ่าวโทนว่าพอดีนะคะ อันเจ้าของเจ้าของทองท่านนะคะพี่น้องที่เพิ่นเอาทองท่านมาให้อีหลาอุ๋งอิ๋ง เพื่อที่จะเป็นหมู่ทองพูนนะคะอ่าเพิ่นก็ได้เอาแพะมาให้อีก คือแพะน้อยมาให้มาให้โตใหม่อ่าเพื่อที่จะได้มาเป็นหมู่กับทองท่านที่ยังอยู่นะคะ เพิ่นเอาทองเพิ่มมาพี่น้อง เพิ่นเอาทองเพิ่มมาก็เป็นตัวผู้อยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามานอนบ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งได้คืนหนึ่งว่าซั่น เพิ่นเป็นบ่สดใสบ่ร่าเริง คือสิมาเป็นหมู่ทองท่าน แต่ว่าก็บ่ร่าเริงสดใสเนาะก็จักสิเป็นหมู่จั่งใดคือว่า อันบ่าวโทนใช้คำว่าเพิ่นบ่ตอบสนอง <laughs> เพิ่นบ่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆว่าซั่นเพราะว่าทองท่าอ่าทองเพิ่มทองเพิ่มที่มาใหม่ เขาจะเป็นเขาจะเป็นแพะค่อนข้างที่จะสันโดษว่าซั่นเขาจะเป็นเป็นตาลึโตนอยู่พี่น้อง เป็นตาลึโตนบ่าวโทนแล้วเอากลับไปนะคะ เอากลับไปฟาร์มทางอ่าแชมป์ฟาร์มแพะวังหินศรีสะเกษเป็นหยังคือเอากลับไปก็ด้วยว่าเพิ่นบ่หยอกบ่เล่นกับทองท่านก็ว่ามาเป็นหมู่กันมันก็ต้องหยอกต้องหยังกันแน่เล่นนำกันแน่จั่งซี้เนาะแต่ว่าทองเพิ่มเพิ่นบ่เล่นนำไผพี่น้อง เพิ่นเป็นเหงาๆเป็นสีเศร้าๆนะคะ ก็คืออ่าบ่าวโทนเว้าสู่ฟังนั่นว่าเพิ่นเป็นแพะที่แม่แม่เพิ่นบ่ยอมให้กินนมว่าซั่นนะคะ แม่นบ่บ่ยอมให้กินนมหรือเพิ่นเป็นกำพร้านี่ล่ะ แต่ว่าต้องป้อนนมเอาจั่งซี้เจ้าของเลี้ยงมาโดยการป้อนนมเอา เพิ่นก็จะอยู่แบบแยกฝูงบ่ค่อยไปนำหมู่ปานใดสำหรับในส่วนของ ทองเพิ่มนะคะ เท่าที่จำได้เด้อพี่น้องเพราะว่าเบิ่งหลายคลิป เบิ่งติดตามติดตามไปหลายคลิปลางเทื่อกะเป็นสิลืมๆอยู่กะเอาเอาสรุปสรุปแล้วกันเนาะว่าทางนายโยที่บอกนายโยเนี่ยเพิ่นเป็นเจ้าของฟาร์มแชมป์ฟาร์มแพะน้องทองพูนอ่าน้องทองเพิ่มนี่นะคะเพิ่นเพิ่นเอาแพะทองเพิ่มนี่ล่ะไปให้แล้วบ่าวโทนกะเบิ่งแล้วเขาบ่หยอกบ่หยังกับทองธารเลยก็เลยขออนุญาตเอาเอามาส่งคืนอ่าเพื่อเปลี่ยนเอาตัวใหม่ไปเพิ่นก็ไปนั่งไปเลือกว่าซั่นเนาะได้ผู้ขี้ดื้อเลยค่ะพี่น้องบัดตานี้เป็นตัวแม่เด้อพี่น้องชื่อชื่อว่าทองแท้นะคะรู้สึกว่าขี้ดื้อเลยบัดตานี้นี่เพิ่นว่าตัวนี้เนี่ยจั่งสิไปกันได้กับทองธาร แต่ว่าสาวน้ำยืนว่าเอ๊ะก็เป็นตัวแม่เดียวก็ต้องหาอีกตัวได้แบบนี้เนาะเดี๋ยวสิได้หาตัวผู้อีกได้นี่ <laughs> เบิ่งๆแล้วแต่ว่าบัดทีนี้เอาไปเอาไปไว้นำกันเออเพิ่นหยอกกันตัวล่ะพี่น้องเพิ่นหยอกเพิ่นซนกันเพิ่นแบบคืออ้าวเขาก็เริ่มสนุกสนานเหมือนกับมีหมู่จั่งซี้เนาะทองธารที่เหลืออยู่กับทองแท้ที่มาใหม่รู้สึกว่าจะหยอกกันจะจะไปกันได้อยู่พี่น้องเห็นบ่าวโทนเอาไว้นำกันเพิ่นก็มีการแบบหยอกกันซนกันอิหยังแบบตามภาษาเขาตามภาษาแพะนั่นล่ะพี่น้องค่ะแบ้น้อยนั่นล่ะว่าซั่นนะคะก็เพิ่นปล่อยออกไปหากินหญ้าหาเลาะนำกันอ่ะเขาก็ร่าเริงสดใสดีก็จะต่างจากน้องทองเพิ่มอยู่ค่ะพี่น้องค่ะกะเพิ่นเลือกมาแล้วเนาะก็ติดตามต่อไปพี่น้องนี่คืออ่าสัตว์เลี้ยงของอีหล่าอุ๋งอิ๋งแต่จริงๆแล้วอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็บ่ทันได้เห็นตัวจริงเด้นี่พี่น้องเพราะว่ายังไปทัวร์ทางพุ่นละเนาะคือจั่งมื้อนี้ก็อยู่สมุทรปราการพุ่นทัวร์ภาคกลางภาคตะวันออกอยู่ก็ยังบ่ทันได้เห็นดอกว่ามีแพะตัวใหม่มามาเป็นหมู่ทองธารให้ก็จะเห็นอาจจะเป็นวิดีโอคอลวิอ่าวิดีโอคอลเบิ่งอิหยังจั่งซี้ล่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าตัวจริงๆก็ยังบ่ทันได้เห็นก็สิพุ่นล่ะกลับมาทางบ้านเฮาพุ่นล่ะเนาะจั่งจะได้เห็นแต่ก็ไคแน่พี่น้องเห็นบ่ไคแน่ว่าก็คืออยู่คือกันว่าเออทองธารนี่เพิ่นสิเหงาส่ำใดน้อหลังจากที่ทองพูนจากไปพี่น้องก็พอดีนายโยเนี่ยเพิ่นก็ได้เบิ่งคลิปเนาะว่าทองพูนจากไปแล้วเพิ่นก็เคยเอาทองธารมาให้เป็นหมู่ทองพูนบัดตานี้ก็ต้องเอาอีกตัวมาให้เป็นหมู่ทองธารเด้ค่ะพี่น้องบัดตานี้คือถ้าเขาบ่มีหมู่ก็คือจั่งจะเป็นเหงาๆแม่นบ่อันนี้ล่ะชีวิตสัตว์เลี้ยงพี่น้องเลี้ยงแล้วก็หลือโตนเลี้ยงแล้วก็ย้านเขาเหงาเลี้ยงแล้วก็เป็นห่วงเขาเลี้ยงแล้วก็ต้องดูแลใส่ใจคือว่าแต่บ่าวโทนนี่สุดยอดอีหลีพี่น้องค่ะเลาดูแล take care เบิดซุสิ่งซุอย่างตูหลูแหน่ตูหลูนี่เป็นแมวเนาะดุกดิกแหน่อ่าโดโด้แหน่ โดโดเสียงสวรรค์ว่าซั่นนะคะ โอ้พี่น้องค่ะสุดยอดอีหลี บ่าวโทนก็ได้ก็ได้เนาะก็มีเดี๋ยวเอา เอาภาพบรรยากาศน่าฮักน่าฮักของ อ่าแพะหรือว่าแบ้น้อยโตใหม่ที่มาเป็นหมู่ทองธารอ่าขออนุญาตหยิบเอาของบ่าวโทนมาฝากมาต้อนพี่น้องค่ะตาฮักตาฮักพี่น้องสีคล้ายๆกันเลยเนาะกับกับทองพูนนะคะกะตาฮักไปไปอีกนะคะตาฮักไปอีกแบบนึงก็ดีแล้วล่ะทองธารเพิ่นสิบ่ได้เหงาเว้าไปเว้ามาซื่อก็สิ สับสนแล้วพี่น้องตอนนี้ตัวมาใหม่คือทองแท้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ตัวมาใหม่คือทองแท้เนาะว่าซั่นอ่ะเดี๋ยวยืมคลิปขออนุญาตเอาคลิปของบ่าวโทนนิดนึงอ่ามาฝากมาต้อนพี่น้องต่อท้ายในส่วนนี้แล้วกันนะคะมาแล้วเพื่อนใหม่ของทองธารเนาะ มาเป็นหมู่ทองธารชื่อทองแท้ว่าซั่นนะคะจากบ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งในมือที่อีหลาก็บ่ทันได้กลับมาเห็นจังซี่นะคะอ่ะขอบคุณพี่น้องค่ะติดตามคลิปวิดีโอดีๆกับสาวน้ำยืนอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
บ่ายนี้ครับพี่น้องปล่อยให้น้องทองแท้ออกมาสัมผัสบรรยากาศรอบนอกของพื้นที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ มาเบิ่งความคึกของน้องครับเป็นหยังบ่าวโทนจังค่อยเลือกตัวนี้ มาเบิ่งครับเนี่ยนี่แหละคือเหตุผลที่บ่าวโทนเลือกมา ถึงแม้ว่าสิอยู่ในคอกน้องสิถืกน้องทองธาร รังแกกะแต่ว่าเฮาปล่อยออกมาแล้วให้น้องมาทำความคุ้นเคยกันเนาะครับเนาะ ในภายนอก ให้น้องมาทำความคุ้นเคยมาเล่นกับบรรยากาศรอบนอกแล้วก็หากินหญ้าเล็มหญ้าแทะหญ้าไปเรื่อยครับ เนี่ย เพิ่นได้เล่นกัน สิได้บ่เครียดครับพี่น้องสิได้ ไอ้บ่กดดันเจ้าของเนาะบ่เครียดเจ้าของเวลา เข้าคอกไปอยู่นำสองโตจังซี่นะครับ นั่งรัดไว้ครับพี่น้องบ่นั่งรัดบ่ได้ บ่ให้ขึ้น เพราะว่าเศษเหล็กเศษหยังเขายังสร้างเพิ่นยังเก็บบ่เรียบร้อยเนาะครับ ให้เพิ่นเล่นอยู่บันไดนี่ล่ะ เล่นอยู่บันได เบิ่งความน่ารัก ความสดใสครับนี่ล่ะที่อยากเห็นก็คือว่า หาหมู่มาให้ทองธารเป็นเป็นตัวที่สามารถที่สิเล่นกับทองธารได้นะครับ เพิ่นสิได้บ่เครียดเพิ่นสิได้บ่เหงานี่ล่ะ ประมาณนี้ครับ นี่คือน้องทองแท้ครับเป็นเป็นแพะที่เข้าตาที่สุดใน ในฟาร์มที่บ่าวโทนไปเห็นเมื่อวานเนาะครับเพราะว่า นอกนั้นก็สิมีแม่พันธุ์แล้วก็ลูกน้อย ที่ยังบ่ทัน หย่านมนะครับ แล้วก็สิมีพ่อพันธุ์ ก็สิมีตัวนี้คือสิเป็นแบบแม่สาวที่ใกล้เคียงกับน้องทองธารมากที่สุดแล้วก็นิสัยก็คือมักเล่นครับ เพราะว่าบ่าวโทนไปยืนอยู่ข้างกรงข้างคอกไอ้อยู่ฟาร์มเมื่อวานนี่เราก็เห็นเพิ่นย่างมาหานะย่างมาหาเพิ่นก็เออ เฮาบ่ต้องเลือกยากครับ ไปนั่งเบิ่งแป๊บหนึ่งก็เห็นนิสัยเพิ่นแล้วก็เพิ่นย่างมาหาพอดีก็เลยว่าแสดงว่าเออเพิ่นก็คุ้นคนแหน่ มาฮอดก็สิได้บ่ต้องไปแคะบ่ต้องเวลาเฮาขึ้นไปทำความสะอาดสิได้บ่กระโกกกระตากจั่งซี้นะ บ่ผิดหวังครับพี่น้องได้มาแล้วก็ สามารถเฮ็ดให้น้องทองธาร อารมณ์ดีขึ้นครับ หลังจากที่โศกเศร้าอยู่ประมาณ สองสาม มื้อครับ แล้วก็ คิดว่าต้องใช้เวลาในการปรับจูนเข้าหากันประมาณสามมื้อครับ